สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูผึ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในวิชาภาษาไทยค่ะ ทบทวนชวนคิด อี พี ห้า แล้วแสดงว่าหนูทุกคนจะต้องสอบหน่วยที่ สี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้ คุณครูก็มีแนวข้อสอบดีๆมาทบทวนให้หนูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้หนูเป็นยังไงคะ สามารถที่จะสอบของเขตพื้นที่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูๆทุกคนต้องตั้งใจในการเรียนนะคะ มีกระดาษกับปากกาต้องเอามาจดบันทึกนะคะ พร้อมที่จะเรียนกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยอ่าเนื้อหาในบทเรียนในวันนี้นะคะ แน่นอนค่ะ มีติววิชาภาษาไทยทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะ แล้วก็มีวรรณคดีและวรรณกรรมและหลักภาษาแน่นอนค่ะ มาดูข้อแรกกันดีกว่านะคะ ดอกไม้แสนสวยกลิ่นจุดจุดจุดหอมชื่นใจ ควรเติมคำใดลงไปในช่องว่างจึงจะเหมาะสม อ่า ข้อนี้คุ้นๆไหมคะ เหมือนเขาเคยเอามาสอบให้หนูสอบแล้ว และดีไม่ดีข้อนี้อาจจะอยู่ในปลายภาคก็ได้ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ข้อนี้ต้องตอบอะไรคะ กลิ่นระรวยค่ะ ต่อมา ข้อใดอธิบายความหมายของคำไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้องนะคะ คือล่าต้า ล่าต้า แปลว่าอะไรอ่ะ แปลว่า เอางี้ รู้จักลูฟี่ใช่ไหม ลูฟี่ในวันพีซ อ่า ลูฟี่ในในวันพีซอ่ะ ทำหน้าที่อะไรในเรือ เป็นอะไรในเรือคะ ถ้าลูฟี่เป็นแบบนั้น ลาต้า ก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน อ่า ครูรู้หนูดูลูฟี่กัน เพราะครูเห็น ลูฟี่ทำหน้าที่คุมทุกอย่างในเรือเลย ใช่ไหม อ่า ต่อมา คำว่ากล้วย หมายความว่าง่ายมากอะ ตรงกับสำนวนไหนจ๊ะ เรื่องกล้วยกล้วยไงลูก ไวไปไหม มาดูข้อต่อมา มาจากเรื่องอะไรคะ วิชาเหมือนสินค้าใช่ไหมคะ อ่า ลองอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม ปัญญาเป็นกล้องแก้ว ส่องดูแถวแนวหินผา เจ้าโต เอ่อ ขออภัย เจ้าจงเอาหูตาเป็นล้าต้า ฟังดูลม อ่า จากบทร้อยกรองเนี้ยให้คุณค่าทางด้านอะไรคะ วิชาเหมือนสินค้าก็คือสังคมและวัฒนธรรมเพื่ออะไรคะ เพื่อให้เรารู้จักขยันหมั่นเพียรเรียนหนังสือไง คุณย่าบอกว่านาทีพูดจาโผงผางไม่มีความไพเราะเอาเสียเลย ลักษณะของนาทีตรงกับสำนวนไหน ขวานผ่าซาก ใช่ไหม ต่อมาเขาให้เนื้อเรื่องมาแล้วเขาถามว่าข้อไหนเนี่ยเป็นข้อคิดเห็น อ่า มาอ่านพร้อมๆกันนะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ หนึ่ง สอง สาม วิถีชีวิตคนไทยผูกพันกับวัดและพระสงฆ์ รวมทั้งคุ้นเคยกับการทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ ขออภัยนะคะ การทำบุญตักบาตร พระสงฆ์จะมารับบิณฑบาตในตอนเช้า เรานิยมตักบาตรเพื่อเสริมบุญให้ตนเอง และเชื่อว่าการตักบาตรเป็นการสะสมบุญไว้ก่อนตาย ขั้นตอนการตักบาตรคือเตรียมอาหารคาวหวานดอกไม้สด ขณะพระสงฆ์รับบาตรผู้ตักบาตรต้องถอดรองเท้า ตักข้าวก่อน ตามด้วยข้าวและของหวาน เมื่อพระปิดฝาบาตรให้วางดอกไม้แล้วนั่งพนมมือรับพรจากพระ เขาถามว่าข้อไหนเป็นข้อคิดเห็นคะ ข้อคิดเห็นคือการตักบาตรทำเพื่อเสริมบุญและสะสมบุญไว้ก่อนตาย เรารู้ไหมว่าบุญเป็นยังไงบาปเป็นอย่างไร ไม่รู้ สะสมบุญไว้ก่อนตาย มีจริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ แต่นี่เขาเรียกว่าเป็นข้อคิดเห็นไง ต่อมาเขาถามว่าข้อไหนเป็นข้อเท็จจริงก็เป็นเรื่องเมื่อกี้เหมือนเดิมถูกต้องไหมคะ เรื่องเดิม ข้อไหนเป็นข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงคืออะไรคะ พระสงฆ์มารับบิณฑบาตในช่วงเช้าไง ที่เหลือเป็นอะไรคะ เป็นข้อคิดเห็นทั้งหมดเลย ต่อมาข้อใดไม่ควรปฏิบัติในการพูดรายงานไม่ควรปฏิบัตินะคะ ก็คือพูดรายงานให้จบอย่างรวดเร็วหนูจะรีบไปไหนคะ ใช่ไหม คนฟังเขาฟังทันหรือยัง ถ้ายังไม่ทันก็อย่าเพิ่งรีบนะคะ ต้องพูดให้กระชับชัดเจนเข้าใจเรื่องที่รายงานก่อนพูด แล้วก็แยกประเด็นเป็นข้อๆก่อนพูดนะคะ ต่อมาหากต้องการแต่งคำประพันธ์กาบยานีสิบเอ็ดเริ่มโดย ฉันชอบไปโรงเรียนจุดจุดจุด อ่า วรรคที่สาม ขออภัยค่ะ วรรคที่สอง วรรคที่สองนะคะ คำที่สามจะต้องเป็นสระเอียนเหมือนกัน อ่า วรรคเนี้ยจะต้องทำอะไรคะ เขียนไหน แวะวนเวียนไหม ไม่ได้ ไปโรงเรียนจะมาแวะวนเวียนอะไรล่ะ ขยันหมั่นเพียร เวียนไปมาจะเวียนไปไหนล่ะ เวียนหัวหรือยัง ได้เขียน ได้เขียนแค่สองเอง เพราะฉะนั้นยังไม่ถึงสาม ถูกต้องไหมคะ อ่า ทิ้งเลยข้อนี้ เพราะฉะนั้นเหลือข้อเดียวโดดเด่นสุดคือได้อ่านเขียนเรียนศึกษา เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบสี่จ้า ต่อมาความโกรธนั้นมันเหมือนทะเลบ้า คลื่นซัดซ่าสาดโครม โหมถลา ลมกระหน่ำ ซ้ำคลื่น คลืนคลืนมา เหมือนอุราพรุ่งโชติ เพราะโกรธครัน เขาถาม เขาถามอะไรคะ กล่าวถึงสิ่งใดเป็นสำคัญ เขากล่าวมาทั้งหมดก็คือความโกรธ ถูกต้องไหม ต่อมา บุษบงโควินนะคะ เป็นคนเขียนนะคะ เป็นวรรณกรรมนะคะ หนูอ่านดูนะคะ พระจันทร์สีนวลออกปากเอ่ยชวน ให้ดวงอาทิตย์ ไปเที่ยวด้วยกันฉันเพื่อนสนิท พักร้อนสักนิดเหนื่อยมาทั้งปี ส่องแสงเจิดจ้า เพื่อคนทั่วล่า มานานแล้วนี่ ถ้าได้พักผ่อนนอนให้สุขี สักวันคงดีมาซิเร็วไว ข้างดวงอาทิตย์ ฟังแล้วก็คิดว่าคงไม่ได้ หน้าที่ตนนั้นสำคัญยิ่งใหญ่ เกินกว่าสิ่งใดไม่ควรทอดทิ้ง หากโลกขาดแสงทุกหนทุกแห่งคงมืดอย่างยิ่ง รอทำหน้าที่ให้ดีจริงๆ พระจันทร์ถูกติงก็เริ่มเข้าใจ ทุกวันทุกคืน ยามเราหลับตื่น ดาวสองดวงใหญ่ จึงยังส่องแสง ร้อนแรงเรื่อยไป รักษาโลกไว้ตามหน้าที่เอ่ย อ่า เขาถามว่าใครปฏิบัติตนได้สอดคล้องกับเรื่องนี้ ก็คือตุ้ม ต้องยกเลิกการไปเที่ยวในวันหยุดยาวเพราะต้องไปซ่อมเครื่องจักรที่โรงงาน เพราะว่าเขา เขาเป็นห่วงหน้าที่เขากลัวว่างานเนี่ยมันจะเสียถูกต้องไหมคะ ถ้าเกิดเขาไม่อยู่สักวันหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้น บังเอิญเครื่องมันเสียพอดีเนี่ยจะต้องทำอะไร ต้องซ่อมนะคะ เพราะฉะนั้น เขาก็คือดวงอาทิตย์ดวงนี้แหละ เขายังปฏิบัติหน้าที่ของตนเองอย่างสมบูรณ์ถูกต้องไหมคะ ใช่ไหม อ่า ต่อมาประโยคในข้อใดเป็นข้อเท็จจริง อ่า ข้อเท็จจริงคืออะไรคะ ดูเลย น่าน ใช่ไหมคะ มีภูมิประเทศที่สวยงามน่าอยู่ ใช่ไหมคะ แต่จริงๆข้อนี้น่าจะตอบโลมาเป็นสัตว์น่ารักที่ชอบหอมแก้มคนนะ เพราะผักบุ้งจีนมีต้นอวบกว่าผักบุ้งไทยจริงไหม ไม่จริง คนที่เชื่อเรื่องโชคลาง เชื่อว่าแมวเป็นสัตว์ลึกลับจริงไหม นี่ก็เป็นข้อคิดเห็นใช่ไหม ข้อสามก็เป็นข้อคิดเห็น ข้อหนึ่ง คำว่าน่าอยู่ ก็เป็นกึ่งๆอยู่นะ แต่โลมามันหอมทุกคนไหมล่ะ ก็ไม่ได้หอมทุกคนใช่ไหม ข้อเท็จจริงจึงน่าจะเป็นจังหวัดน่านนั่นแหละเนาะ ครูก็ยังลังเลอยู่ระหว่างน่านกับโลมา แต่ครูตอบน่านเนาะ อ่ามา มาดูประโยคในข้อใดเป็นข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงตรงนี้คือกล้วยเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะคะ ที่เหลือจะเป็นข้อคิดเห็นทั้งหมดเลย ต่อมาประโยคในข้อใดเป็นข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นคืออะไรคะ นี่จ้ะน่าเที่ยวที่สุด ใช่ไหม ต่อมาจากข้อความที่กำหนดตรงกับสำนวนไหน พูดจาหว่านล้อมเพื่อให้คล้อยตามโดยอ้างสิ่งต่างๆก็คือ ชักแม่น้ำทั้งห้าเนี่ยแหละ หมดเวลาแล้วจ้า ทำกันได้บ้างหรือเปล่า ถ้าทำไม่ได้ก็ต้องรู้จักทบทวนนะคะ ทบทวนบ่อยๆนะคะ และแน่นอนว่า อี พี หก รออยู่นะคะ แสดงว่าหนูจะต้องทำแบบทดสอบหน่วยที่ห้าให้แล้วเสร็จนะคะ และอย่าลืมส่งงานให้ครบทุกคาบนะคะ ใบงานที่ค้างอยู่ต้องรีบส่งนะคะ เพราะมันมีผลกับคะแนนของลูกๆทุกคนนะคะ แล้วนอกจากนี้ใครทำดีครูก็มีรางวัลให้นะคะ เพราะฉะนั้นหนูอยากเป็นเด็กดีหรือเป็นเด็กแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับตัวหนูเองนะคะ ขยันหมั่นเพียรเป็นนิสัยของเด็กที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำงานส่งนะคะ ย้ำแล้วย้ำอีกเรื่องงานเนี่ย แล้วก็ทุกอย่างมีผลกับคะแนนของหนู แล้วก็อย่าลืมเข้าไปสอบด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ โปรด อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะคะ และขอให้หนูๆประสบความสำเร็จในการทำงานทำข้อสอบทุกๆคนค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ